พวกเราชาว Sermpanya คือแหล่งวิชาสร้างสรรค์เยาวชน มีความรู้คู่คุณธรรมนำตน และฝึกฝนให้เป็นคนดี น้ำเงินแดงร่วมแรงสืบสาน สมัครสมานรู้รักสามัคคี สปอักษรย่อของคนดี
โรงเรียน Sermpanya จ.นครศรีธรรมราช เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ที่ถนนทุ่งสงห้วยยอด ตำบลปากแพรก อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช สังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน อัตลักษณ์ เรียนรู้ สร้างสรรค์ คู่คุณธรรม พัฒนาผู้เรียนเป็นเลิศด้านทักษะวิชาการ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 643 คน มีครูจำนวน 48 คน บริหารงานโดย นางเบญญาภา อรุณโชติ ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายสมเกียรติ อรุณโชติ ผู้รับใบอนุญาต การดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน การจัดทำรายงานการประเมินตนเอง Self Assessment Report ทั้งในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก มาตรฐานที่ 2 การบริการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 คุณภาพของเด็ก โรงเรียนได้ดำเนินการเพื่อให้มีการพัฒนามาตรฐานด้านคุณภาพของเด็ก ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โดยบูรณาการความรู้ใน 6 กิจกรรมหลัก สอดแทรกกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมเสริมต่างๆ ให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านการเล่น การทำกิจกรรม และการปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างปลอดภัย ได้เหมาะสมตามวัย จัดบรรยากาศภายในห้องเรียนให้เหมาะสมต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมให้เด็กได้พัฒนาด้านร่างกายตามวัย ปฏิบัติจนเป็นนิสัย ผ่านโครงการใส่ใจช่วยเหลือดูแลนักเรียน กิจกรรมแปรงฟัน กิจกรรมการแสดง โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน วาดภาพ ระบายสี โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้ ทั้งในและนอกห้องเรียน มาตรฐานที่ 2 การบริการจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย โรงเรียนได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน มีการกำหนดหลักสูตรสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัย เพื่อให้เกิดความสุขในการเรียนรู้ เกิดทักษะที่จำเป็น ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมของเด็กๆ มีการประชุมผู้ปกครอง สร้างความตระหนักและเข้าใจการศึกษาปฐมวัย มีครูผู้สอนวิชาเอกการศึกษาปฐมวัย และครูที่มีประสบการณ์ผ่านการอบรมอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย โรงเรียนให้การสนับสนุนครูผู้สอนระดับปฐมวัย ต้องรับการพัฒนาในรูปแบบต่างๆ เพื่อนำความรู้และเทคนิคมาประยุกต์ ให้เด็กได้รับประสบการณ์และปฏิบัติอย่างมีความสุข มีการบันทึกการนิเทศ การจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ครูและเด็กมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศทั้งในและนอกห้องเรียน ผลการประเมินคุณภาพภายใน ปีการศึกษา 2566 ระดับการศึกษาปฐมวัย สรุปผลการประเมินอยู่ในระดับดีเลิศ การจัดทำรายงานการประเมินตนเอง Self Assessment Report ในระดับประถมศึกษา มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผ่านการใช้สื่อเทคโนโลยี ผสมผสานสื่อทำมือ ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลทำให้คะแนนผลสัมฤทธิ์ของการเรียนมีการพัฒนาขึ้น ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ โอเน็ต ประจำปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 การทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ผลการประเมินความสามารถในการอ่าน RT มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนได้ตระหนักและส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษามีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยม ที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ วิเคราะห์ถึงสภาพปัญหาในปัจจุบัน การจัดทำสวอต สำรวจความพึงพอใจของบุคลากร ส่งเสริมกระบวนการ PLC เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีกระบวนการนิเทศติดตามการปฏิบัติงานครูและบุคลากรทางการศึกษา ผ่านการนิเทศการสอนจากผู้บริหารสถานศึกษา คณะศึกษานิเทศก์ และหัวหน้าฝ่ายวิชาการ เพื่อนำผลไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา สถานศึกษามีอุปกรณ์ระบบเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา จากโครงการ Coding for Better Life สร้างรากฐานอนาคตประเทศไทย มีการตรวจสอบประเมินการใช้งานระบบเทคโนโลยี เพื่อการปรับปรุงพัฒนา และส่งเสริมการพัฒนาครู นักเรียน ในการใช้เทคโนโลยี สถานศึกษามีอาคารสถานที่ พื้นที่ในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ สิ่งอำนวยความสะดวก ถูกสุขลักษณะ เหมาะสมต่อการจัดการเรียนรู้ มีการบำรุงรักษาอาคารให้พร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ มีห้องเรียนสมาร์ทวาไรตี้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดสวัสดิการโภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร ห้องปฐมพยาบาล ห้องน้ำถูกสุขลักษณะ มีการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ มีการตรวจสุขภาพประจำปี และจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนมีสุขภาพแข็งแรง สถานศึกษามีระบบและกระบวนการช่วยเหลือนักเรียน การรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองผู้เรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา รวมถึงการส่งต่อผู้เรียนหากมีเหตุจำเป็น สถานศึกษามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการอบรมครูเพื่อเพิ่มพัฒนาองค์ความรู้อย่างมีคุณภาพ โครงการความเป็นเลิศทางวิชาการ โครงการ SMEIP บูรณาการอัจฉริยะ โครงการลูกเสือเนตรนารี โครงการศึกษาแหล่งเรียนรู้สู่โลกกว้าง กิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา การแข่งขันคิดเลขเร็ว เจ้าเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับสอง ส่งเสริมผู้เรียนเข้าแข่งขันทักษะทางวิชาการ ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันการออกกำลังกายประกอบเพลง ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันมโนราห์ ระดับภาคใต้ ผลการประเมินคุณภาพภายใน ปีการศึกษา 2566 ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุปผลการประเมิน อยู่ในระดับดีเลิศ โรงเรียนเสริมปัญญา จังหวัดนครศรีธรรมราช จะมุ่งพัฒนาระบบการประกันคุณภาพทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเน้นมอบโอกาสทางการเรียนรู้ เพื่อคุณภาพของผู้เรียนทุกคน